คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะ ดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Good Bet เจ็ดหนึ่งหนึ่ง Wild Fireworks ไป จุดพลุกันหน่อย ร้อยหนึ่งก็เยอะไป แปดสิบแล้วกัน งบ สิบห้าเค ครับ รู้สึกว่าเกมนี้ไม่ได้เข้าฟรีเกมนานแล้วนะ อัดคลิปไปก็มีแต่แตกนอกนะครับ เข้ายากพอกับ Wild Bandito แหละ Wild Bandito นี่แม่งเกมแบบเกมปราบเซียนผมจริงนะ เล่นเมื่อไหร่ ไปขี้อย่างเดียวเลย ไป นี่ไง นี่ไง พันสองมาแล้ว สองตัว เอา Y สองสามสี่มาดิ Y แถวสองมีป่ะ ไม่แน่ใจว่ามีป่ะนะครับ แต่สามสี่ห้ามีแน่นอน หืม คิวป่ะ ไม่ใช่คิวอ่ะ เกือบ โอ้สองตัวอีก จุดพลุใกล้ออกพรรษาแล้วนะ เรื่องที่มันเข้ากับเทศกาลนี่ครับ อืม ต่อไหม ไม่ต่ออีก ไปไม่ถึงข้างหลังว่า เฮ้ย ประทัดเขียว ไม่ลง มีวาย เบาๆไป เอ้ย อีกตัวหนึ่งไม่น่ามาแล้ว ได้ตัว คิว แล้วก็อันนี้ เอ้ย ไอไอสามเหลี่ยมมาหน่อยดิ สามเหลี่ยมแถวแรกหน่อย ไม่ลง จิ้วเข้าไป สี่ร้อยแปดสิบ สองตัว ไม่มี อีกหนึ่งตัวไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ข้างหลังอ่ะ ทำไงจะได้ อือหือ ถ้าตรงนี้มีไอเนี้ย สีเขียวได้แล้ว เอาอีกแล้ว สองตัวอีกแล้ว มัน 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 มันล่อลวงเราหลายครั้งแล้วเนี่ยครับ อืม <coughs> แตกนอกก็ไม่มีเลยว่ะ ดูไปเงียบๆเนาะไม่เหมือนงานประทัดงานพลุเลยว่ะ ไม่ค่อยบึ้มบ้ามเลยอะนึกว่างาน ป่าช้า เงียบเกิน ตัวเค สีชมพูไม่ได้ โบ๊ะบ้าหน่อยดิครับ ไม่มีวายลงมาจึงหนึ่งแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ยสองตัวอีก ต้องการสามตัว คิวเจไม่ได้ว่ะ ฮึบ เฮ้ยมายากจังขึ้นไปร้อยหนึ่ง เอาโอเคขึ้นปุ๊บมาปั๊บแบบนี้แหละ วายแน่นๆครับสองสามสี่เฮ้ยไม่ใช่สามสี่ห้า จึง ไหนวายกลัว โอ้โหเข้าก็ยากแม่งยังไม่จ่ายอีก ยอมยอมแบบนี้ ไม่เห็นแม้แต่เงาครับวาย โอ้ เพื่อ เบ็ดร้อยหนึ่งจ่ายกูสองร้อยครับ เออมาสี่ตัว รอบนี้แหละ รู้เรื่องนะ เอา โอ้ย แม่งโคตรกวนตีน โอ้ เออ สักที เฮ้ยสีได้สีเขียวไอ้สีชมพูต่อนะ โบะเข้าไปสีชมพู โบะเข้าไปสีน้ำเงิน โบะเข้าไปต่อดิ เออแตกบ้างไอ้ชิบหาย สี่รอบครับ วายยังค้างอยู่ เออ ไป สามรอบ วายต้องมารอบนี้นะถึงจะทันไม่ทันละจบ จบแล้วครับ พอด้วยครับอือ ยังดีบวกมาอยู่ สองพันสาม เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ